ก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะฮะเดี๋ยวจะมาเล่าอะไรให้ฟังอีกนิดหน่อยนะฮะการใช้เบื้องต้นนะฮะเรียกว่าเบื้องต้นละกันเพราะว่าเป็นการศึกษาช่วงแรกๆก็คือว่ายังยังอาจจะยังไม่ได้ข้อสรุปอะไรมากมายนะแต่ว่ามีมีเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังหลายๆประเด็นนะอ่าก่อนอื่นนะฮะผมจะขอวัดปริมาณการใช้ไฟของผมก่อนนะฮะเริ่มด้วยว่าตัวนี้อย่างที่เคยดูคลิปไปนะ อ่าตอนนี้สายไฟเส้นนี้ผมต่อโหลดแล้วนะฮะอ่า ยู พี เอส เปิดทำงานนะฮะเปิด ยู พี เอส เปิดทำงานแล้วก็ต่อโหลดไปที่ อ่าไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่บนบ้านนะเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูว่ามีอะไรบ้างก็นี่โต๊ะทำงาน <laughs> อาจจะรกไปนิดหนึ่งจริงๆก็เลี่ยงเลี่ยงคลิปที่ลักษณะที่จะมาเปิดโต๊ะทำงานให้ดูหลายทีนะเพราะมันมันไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ อ่าเบื้องต้นนะฮะอย่างที่บอกก็คือว่า มีการต่อใช้อุปกรณ์ไฟฟ้านะอยู่อยู่อ่าประมาณ ผมยังไม่ใช้แบบเต็มที่นะฮะเพราะว่าต้องการรู้ก่อนว่า ใช้แค่นี้แล้วมันพอไหมคือเราจะต้องไม่ใช้เกินนะคือมีจอสองจอ จอสองตัวนี้ก็ กินไฟพอสมควรนะเป็นเพราะมันจอ อันนี้เป็น Full เอช ดี นะแต่อันนี้เป็น โฟร์ เค นะความละเอียด โฟร์ เค ก็นั่งทำงานอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ เนี่ย เข้าเว็บ เข้าเว็บเปิด YouTube อะไรก็ว่าไปนะฮะก็ ครับนอกจากตัวจอสองจอนี้นะฮะอ่าที่ต่อโดยตรงก็คือหลอดไฟตัวนี้นะหลอดไฟตัวนี้เป็น แอล อี ดี กินไฟค่อนข้างน้อยนะ แล้วก็จะมีตัว ชุดเครื่องเสียงนะชุดนี้ ก็กินไฟระดับหนึ่งนะ กินไฟระดับหนึ่งผมต่ออยู่แค่นี้นะส่วนคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ได้ต่อนะคอมพิวเตอร์ไม่ได้ต่อแล้วก็พัดลมตัวนี้ ให้ดูแป๊บหนึ่ง พัดลมตัวนี้ไม่ได้ต่อ เพราะว่าผมใช้ไฟจากไฟบ้านโดยตรงเพราะว่าถ้าเกิดว่าไฟมันไม่พอหรือไฟมันขาดมันเกินอะไรอย่างเงี้ยผมต้องมั่นใจว่าผมถอดปลั๊กออกโดยที่ไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นคอมผมยังไม่ใช้นะฮะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวขอดูไปสักพักหนึ่งก่อนอ่ะเบื้องต้นก็จะมีแค่นี้นะมีจอสองจอมีตัวนี้แล้วก็นี้ก็คือจะประมาณควบคุมตัวนี้สี่ สี่ปลั๊กตัวเนี้ย ตัวไหนไม่ใช้ผมก็ปิดสวิตช์สายตัวนี้อ่าสายตัวนี้นะชุดนี้กับเราเตอร์ตัวนี้นะที่เคยดูไปแล้วเนี่ยเราเตอร์ตัวนี้เนี่ยก็จะต่อตัวนี้ ปลั๊กตัวนี้ก็คือต่อไปที่โต๊ะทำงานส่วนตัวนี้ก็ อ่าใช้เป็นไฟอินเทอร์เน็ตนะเพราะฉะนั้นแล้วชุดทำงานผมตอนนี้เอาจริงๆอ่ะยังขาดตัวคอมพิวเตอร์นะ แล้วก็พัดลมนะอ่าแล้วก็จะครบเซตเลยเซตนี้ที่ต้องการนะแต่เบื้องต้นเอาแค่ จอสองจอหลอดไฟหนึ่งหลอดแล้วก็เครื่องเสียงแล้วก็ตัวนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่ามันชุดเนี้ยมันกินไฟประมาณอ่าเมื่อเช้าผมวัดกับตอนนี้ก็ใกล้เคียงกันนะก็คือว่าขณะที่จอมันทำงานเนี่ยแล้ว render ภาพนู่นนี่นั่นเนี่ย ภาพรวมยังไม่รวมคอมพิวเตอร์นะมันจะกินอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์ นะ ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์ ถ้าเราจะคำนวณให้มันได้เป๊ะๆนะฮะเราก็ต้องรู้โวลต์มันด้วยนะอ่า เมื่อกี้ ศูนย์จุดเจ็ด วัตต์ ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์นะฮะ ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์ ล้อ สอง ร้อยยี่สิบแปด โวลต์นะฮะ ดี ซี นะฮะ อ่า เอ ซี เอ ซี สองร้อยยี่สิบแปด โวลต์ ยู พี เอส นะฮะ อ่า จ่ายเข้า ยู พี เอส เนี่ย ยี่สิบ อ่า สี่จุดสอง นะ อ่า ผมตีไป สี่จุดสาม นะ เดี๋ยวตัวเลขพวกนี้ผมจะจดไว้นะ สี่จุดสาม นะ ใช้ไฟอยู่ สี่จุดสาม ตอนนี้ชาร์จ ชาร์จอยู่ที่ ห้า แอมป์ นะ ห้า แอมป์ ประมาณ ห้า แอมป์ ผมวัดโวลต์ของแบตนิดนึงนะ เป็น information เฉยๆว่าตอนนี้ อ่า แบตมันกี่โวลต์นะฮะ อ่า แบตมัน ยี่สิบหกจุดหกสี่ นะฮะ ยี่สิบหกจุดหก แล้วกันนะ อ่า โอเค เดี๋ยวตัวเลขนี้ผมจะจดไว้ ยี่สิบหกจุดหก นะ ก็ทีนี้ อ่า เมื่อกี้นี้นะฮะ เมื่อกี้นี้เราวัด อ่า เดี๋ยวผมวาดรูปนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะวาดรูปนิดนึงว่ามีอะไรเกี่ยวข้องบ้าง เอาคร่าวๆนะ อันนี้เป็น ยู พี เอส นะ อันนี้เป็นแบต อ่า อันนี้เป็น ยู พี เอส out ออกมานะ ยู พี เอส out ออกมาเนี่ย สองร้อยยี่สิบแปด โวลต์ ไฟที่ผมใช้กับอุปกรณ์เนี่ย ผมวัดได้แค่นี้ อ่า แอมป์ ถูกไหม อันนี้เป็น เป็นข้อมูลมัน ทีนี้ไฟที่จ่ายเข้า ยู พี เอส นะ ไฟที่จ่ายเข้า ยู พี เอส อ่า เมื่อกี้วัดโวลต์มัน ยี่สิบหกจุดหก โวลต์ ส่วนแอมป์ที่จ่ายไปก็คือ สี่จุดสาม แอมป์ นะ อ่า อันนี้เป็น เอ ซี นะ เอ ซี อันนี้ ดี ซี ดี ซี โอเค เบื้องต้นเอาแค่นี้ก่อนนะ เบื้องต้นเอาแค่นี้ก่อน ทีนี้ผมจะมาคำนวณนะฮะว่าไฟที่จ่ายไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้านะฮะ สองร้อยยี่สิบแปด โวลต์ คูณ ศูนย์จุดเจ็ด นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดหก อ่ะ ผมตีเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์นี่คือ คืออะไร คือกำลังไฟที่ผมใช้ไปที่อุปกรณ์ อย่างที่บอกฮะ มีจอสองจอ มีหลอดไฟหลอดหนึ่งนะฮะ มีหลอดไฟหลอดหนึ่ง แล้วก็มี มีอ่าลำโพงนะ ลำโพงตัวหนึ่ง นะ แล้วก็มีเราเตอร์อินเทอร์เน็ต อ่า อุปกรณ์อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า ตัวนะ จอสองจอ อ่ะ มีอุปกรณ์อยู่ห้าชิ้น มันกินไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์นะฮะ จุดเริ่มต้นของ ของไฟฟ้านะ การคำนวณทุกอย่างเนี่ย มันจะมีอยู่ง่ายๆ ก็คือว่า โวลต์นะฮะ แอมป์ เท่ากับวัตต์นะฮะ อ่ะ โวลต์ แอมป์ หรือวัตต์ เวลาเราดูเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้ากินไฟ อ่า สองร้อย สองร้อยยี่สิบ วัตต์ อ่า สองร้อยยี่สิบ วัตต์ คืออะไร ความหมายคือไฟบ้านประมาณ สองร้อยยี่สิบ เพราะฉะนั้นมันกินกำลังไฟประมาณ หนึ่ง แอมป์ ถูกไหมฮะ ก็ง่ายๆ หาแอมป์หาวัตต์ แต่สุดท้ายเนี่ย เวลาเราดูโวลต์ดูวัตต์อะไรก็ เราดูโวลต์ดูแอมป์หรืออะไรก็ตามเนี่ย เขาจะพูดถึงที่วัตต์อย่างเดียวครับ กินไฟเท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบ วัตต์ กินไฟเท่าไหร่ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ อ่า เพราะฉะนั้น อุปกรณ์สี่ตัวห้าตัวนี้ผมที่ผมใช้นะจริงๆถามว่าพอยังยังไม่พอผมต้องการใช้คอมพิวเตอร์อีกตัวหนึ่งตอนนี้คอมพิวเตอร์เนี่ยผมไม่ได้ต่อผมไม่ได้ต่อผ่าน ยู พี เอส ตัวนี้ผมต่อผ่านไฟบ้านโดยตรงเพราะว่าตอนที่ผมทดลองเนี่ยมันอาจจะต้องดับไฟปิดเปิดไฟเดี๋ยวคอมพิวเตอร์มันทำงานไม่ไม่สมบูรณ์นะการเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มต้นจากให้มันน้อยไปเรื่อยๆแล้วเราถ้าเกิดว่ามันเพียงพอเราก็ค่อยเพิ่มเข้าไปก็ไม่มีปัญหาเรามีแบตเตอรี่อยู่นะแล้วเราก็เอาแบตเตอรี่ตัวนี้จ่ายไฟเลี้ยง ยู พี เอส แล้ว ยู พี เอส ก็จ่ายไฟออกมาให้เราแบตเตอรี่มันมันกินไฟอยู่ที่ตอนที่มันทำงานจ่ายไฟหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์ให้เราเนี่ยมันกินกระแสอยู่ สี่ สี่จุดสาม แอมป์คูณ คูณอ่าโวลต์คือยี่สิบหกนะฮะจริงๆคูณยี่สิบสี่ก็ได้หรือคูณยี่สิบหกก็ได้แต่ผมคูณยี่สิบหกแล้วกันเพราะอันนี้เป็นค่าที่ผมวัดได้นะเพราะฉะนั้นแล้วอีกตัวเลขหนึ่งคือหนึ่ง หนึ่งผมตีเป็นหนึ่งหนึ่งห้าแล้วกันนะ ผมตีเป็นหนึ่งหนึ่งห้าวัตต์นะ ควะหนึ่งหนึ่งห้าวัตต์คืออะไร ไฟที่โดนดึงออกจากแบตเตอรี่หนึ่งร้อยสิบห้าวัตต์เพื่อเอาไปให้ ยู พี เอส แต่ผมงงนิดนึงว่า ยู พี เอส ต้องการไฟหนึ่งร้อยสิบห้าวัตต์แต่มันดัน output ไปให้ ยู พี เอส ได้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบวัตต์มันเหมือนมันเหมือนเราได้กำไรสี่สิบห้าวัตต์อันนี้อันนี้ผมงงนะฮะใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะฮะสี่สิบห้าวัตต์เนี่ยมามายังไง เราจ่ายไฟ จริงๆที่ผมเข้าใจเนี่ยมันคือเราจ่ายร้อยนะฮะเราจ่ายไปร้อยวัตต์เราน่าจะได้คืนมาประมาณเก้าสิบวัตต์เพราะว่าเราน่าจะสูญเสียค่าพลังงานหรืออะไรประมาณนั้นนะแต่ผมงง ผมจ่ายไฟจากแบตเตอรี่หรือว่าโวลต์ตัวนี้มันไม่ใช่โวลต์จริงอ่าเป็นไปได้มันอาจจะเป็นโวลต์ที่ ที่เกิดเกิดแรงดันขึ้นมาอ่าสมมติว่าแต่แอมป์ตัวนี้น่าจะเป็นแอมป์จริงเดี๋ยวผมลองคำนวณนะสมมติว่าจ่ายไฟเข้าไปหนึ่งร้อยหกสิบเดี๋ยวนะอันนี้นอกเรื่องนิดนึง หาร สี่จุดสาม โวลต์มันควรจะเป็นสามสิบ สามสิบ สามสิบเจ็ดโวลต์ อืมแต่โวลต์ตัวนี้สามสิบเจ็ดโวลต์เนี่ยมันใกล้เคียงกับโวลต์ของแผงนะ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ผมมาหาคำตอบทีหลังนะเออจริงๆผม test ได้นะเนี่ยถ้า test ผมต้องปิดแผง ผมต้องปิดแผงโซล่าเซลล์ปิดชุดชาร์จแล้วผมจะรู้ อ่าเดี๋ยวลงไปลองก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่าน่าจะใช่ตอนนี้ผม อ่าเขาเรียกว่าผมปิดนะฮะ เมื่อกี้เนี่ยมันกินไฟเยอะขึ้นนิดนึงอ่าโอเคแสดงว่าที่เราวัดเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ใช่แรงดันปกติมันมันน่าจะเป็นแรงดันที่เกิดจากการชาร์จด้วยมันก็เลยมันก็เลยไม่คงที่เพราะฉะนั้นแล้วอ่าการกินกระแสมันอยู่ที่นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแล้วแล้วไล่ไปเลยอ่าเอาให้มันนิ่งนะอ่าผมตีไว้ สี่จุดสี่จุดห้า นะมันขึ้นขึ้นลงลงอ่าผมตีไว้ สี่จุดห้า อ่าผม อย่างที่บอกฮะ ก็ตอบข้อสงสัยเอ่ออันนั้นให้ตัวเองนะไม่มันกิน สี่จุดห้า มันก็เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยเอง นะไม่เป็นไร อ่า สี่จุดห้า นะผมวัดใหม่ สี่จุดห้า สี่จุดห้า สอง สอง หก ตัวเลขนี้ก็คงสูงขึ้นนิดหน่อยนะ ก็คงสูงขึ้นนิดหน่อย สี่ สี่จุดห้า คูณ สอง หกจุด หกนะฮะ อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่ นะ เอาค่านี้แล้วกันนะ เอาค่านี้แล้วกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ก็ยังเป็นประเด็นอยู่นะฮะ จ่ายไปหนึ่งร้อยยี่สิบ ได้มา ได้มาหนึ่งร้อยหกสิบ งง <laughs> ได้เหมือนได้กำไรครับ อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ผมขออนุญาต ไม่ใช้นะ ตัวเลขชุดนี้ผมขออนุญาตไม่ใช้ output คือ หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะ ตัวนี้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถูกไหมแบตแบตเตอรี่ไปที่ ยู พี เอส เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมต้องการใช้ไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์จากแบตเตอรี่ต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนะ ความหมาย ถูกไหมฮะ อ่า โอเค อันนี้พักไว้ก่อน จะมาพูดถึงว่าภาพรวมนะฮะ ภาพรวม อ่า ผมตั้งโจทย์ไว้ว่าประมาณ เก้าโมงถึงเที่ยงนะฮะ สามชั่วโมง แล้วก็บ่ายโมงนะ ถึง ห้าโมงเย็น สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ย สี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นตอนเช้า เจ็ดชั่วโมง ตอนเย็นนะ ผมเอา สองทุ่มถึง สี่ทุ่มนะ ถึงเที่ยงคืนนะฮะ อีก สี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้น อันนี้ สี่ รวมกันเป็นทั้งวันผมต้องการใช้ไฟ สิบเอ็ด ชั่วโมง ตอนนี้ผมแบ่งเป็นช่วงเช้าช่วงบ่าย เดี๋ยวทำไมถึงจะต้องแบ่งนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ช่วงเช้าเนี่ย เจ็ดชั่วโมง ถูกไหมฮะ เจ็ดชั่วโมง คูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ สิบสอง เจ็ด เป็น แปดสิบสี่ นะฮะ ส่วนตอนเย็นผมต้องการใช้ไฟ สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์ ถูกไหมฮะ อันนี้คือทั้งวันความต้องการใช้ไฟผมทั้งวันนะ สี่แปดศูนย์ บวก แปดสี่ศูนย์ อ่ะ ตัวเลขนี้นะ ตัวเลขนี้คือ คือ คือ อ่า การความต้องการใช้ไฟของผมทั้งวัน ถูกไหมฮะ ออกมาเป็นวัตต์นะ คูณชั่วโมงเรียบร้อย อ่ะ ทีนี้ ทำไมผมถึงแบ่งเป็นกลางวันกลางคืน อ่า โอเค กลางวันนะฮะ กลางวันเนี่ย เรามีแผงถูกไหมฮะ เรามีแผงเราใช้ไฟ แต่กลางคืนน่ะมันไม่มีแผง อ่า ต้อง ต้องแยกประเด็นตรงนี้นะ กลางคืนมันไม่มีแผง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไฟที่ผมต้องการใช้กลางคืนคือแค่นี้ ถูกไหมฮะ ความหมาย กลางคืนนะ ผมไม่พูดถึงกลางวัน เอากลางคืน ผมต้องการใช้แค่นี้ กลางวัน อ่า แยกเป็นกลางวันกลางคืน ทีนี้ อ่า พูดถึง มาพูดถึงแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ย เวลาเขาคำนวณนะ เขาจะบอกว่าแบตเตอรี่ ความจุ สิบ อ่า แบต อ่า โวลต์ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราอยากรู้ capacity มัน หรือวัตต์มันนะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถูกไหม เป็นวัตต์ หนึ่งร้อย แอมป์ แต่ผมมีแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ อยู่ สอง ลูก แต่ผมเอามาต่ออนุกรมกัน ต่ออนุกรมกันโวลต์จะเพิ่มขึ้นนะฮะ ยี่สิบสี่ โวลต์ แต่แอมป์จะเท่าเดิม เพราะฉะนั้นผมจะมี สองร้อยสี่สิบ เดี๋ยวนะ อ่า พันสอง สองพันสี่ นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมมีแบตอยู่ สองร้อย สองพันสี่ นะฮะ สองพันสี่ วัตต์ แต่เขาบอกว่าแบตเตอรี่อย่าไปคิดว่ามันจะเก็บได้เต็ม อ่า ให้คิดแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะ อ่า ไม่เป็นไร คูณจุดแปด เสมือนว่าแบตเตอรี่ที่เรามีใช้อยู่เนี่ยนะแบตเตอรี่เนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ย นะ สองพันสี่ร้อย เนี่ยแต่ให้ assume ว่ามันมีแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง วัตต์ นะ capacity มันหรือวัตต์วัตต์หรือที่เราจะใช้ได้เนี่ยคือ คือ พันพันเก้ายี่สิบนะแต่ทีนี้ ตามตำราก็บอกไว้อีก <laughs> ตำราอันนี้สองสองค่าแล้วนะอันดับแรกคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองคือ มีเท่าไหร่ให้ใช้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนอาจจะคิดแปดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่ว่าถ้าคิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมาใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยิ่งใช้ได้น้อยลงนะแบตเตอรี่ก็น่าจะอยู่ได้นานขึ้นนะ อ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณจุดสาม คุณใช้ได้แค่ห้าร้อยยี่สิบหก ตอนไหน ตอนที่แบตเต็มไปแล้วนะแบตเต็มไปแล้วคุณคุณควรจะใช้แค่นี้นะคุณควรจะใช้แค่นี้ถ้าใช้เกินนี้ แบตเตอรี่มันจะเขาเรียกว่า cycle ของมันจะลดลงนะ cycle ของมันจะลดลงเพราะฉะนั้นเขาบอกให้ใช้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้มันสำรองเอาไว้หรือตัวเลขเนี่ยคุณจะเปลี่ยนเป็นสี่สิบก็ได้นะแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดีที่สุดเขาบอกว่าอย่างนั้นนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น้อยเกินไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับ สามสิบ สี่สิบ แต่ว่าเขาบอกให้ใช้ สามสิบ เพราะฉะนั้นแล้วพอแบตเต็มนะสมมติว่า ห้าโมงเย็นปุ๊บโซล่าเซลล์ไม่ชาร์จ แบตเตอรี่เต็มสมมุตินะฮะอ่ามาดูตัวเลขนี้ ความต้องการใช้ไฟของผมกลางคืน สี่ร้อยแปดสิบ อ้าวแต่แบตมันมีให้ใช้ ห้าร้อย ถามว่าพอไหมพอครับ ถูกไหมผมใช้แค่สี่ชั่วโมงผมมีห้าร้อยเจ็ดสิบหกนะฮะ ผมใช้ชั่วโมงหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้นผมใช้ได้ สี่จุดแปด ชั่วโมงผมสามารถใช้กลางคืนได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงถูกไหมอ่า สี่ถึงห้า ชั่วโมงถามว่าอ่าอันนี้ environment ของแบตผมนะโอเคเพราะฉะนั้นแล้วการใช้ไฟของผมนะกลางวันกลางกลางคืนไม่มีปัญหากลางคืนไม่มีปัญหาทีนี้มาดูกลางวันมันพอไหม นะ กลางวัน กลางวันนะฮะ กลางวันก็คือว่าอ่าผมจะต้องเก็บไฟไว้ สี่ร้อยแปดสิบ ให้กลางคืนถูกไหมแล้วกลางวันเนี่ยผมต้องการใช้เท่านี้เพราะฉะนั้น อ่าในกลางวันเนี่ยผมจะต้องหามาให้ได้ทั้งหมด ก่อนที่มันจะหยุดชาร์จเนี่ยแบตเตอรี่จะต้องเต็ม นะแบตเตอรี่จะต้องเต็ม นะอ่าโอเคเพราะฉะนั้นผมจะต้องหาไฟมาให้ได้ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ วัตต์อ่าทีนี้มาดูแผง ผมมีแผงสามร้อยยี่สิบวัตต์อยู่สองแผงคูณสองนะฮะ อ่าไว้ข้างๆเลยนะตรงนี้นะแผงหกร้อยสี่สิบวัตต์ทีนี้เขาก็บอกว่าเอออย่าไปคิดว่ามันจะชาร์จได้เต็มประสิทธิภาพแล้วก็แดดวันหนึ่งอ่ะมี สี่ถึงหก ชั่วโมงจริงแต่ถ้าจะคำนวณหน้าหนาวหน้าร้อนหน้าฝนหน้าอะไรเนี่ยเขาบอกแค่คิดแค่สี่หรือห้าก็พออ่าผมเอาสี่แล้วกันเอาแบบ safe สุดๆนะเพราะฉะนั้นแล้วหกร้อยสี่สิบคูณจุดแปดนะห้าร้อยสิบสองวัตต์ต่อหนึ่งชั่วโมงคูณสี่ สองพันสี่สิบแปดนะ อ่ สองพันสี่สิบแปด คืออะไรผมหาไฟได้เท่านี้วัตต์ ความต้องการใช้ไฟผมอยู่แค่นี้วัตต์ถามว่าพอไหมพอครับ พอพอที่ผมจะใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยอันนี้ผมคิดจากข้อมูลของผมนะการใช้ไฟเนี่ยอย่างที่บอกทุกอย่างมันมันคำนวณได้หมดนะแล้วก็มีเขาเรียกว่าค่าความความเสื่อมหรือไม่เต็มประสิทธิภาพอะไรเขาจะมีค่าของมันหมดมันมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราคิดแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะได้ระดับหนึ่งถ้าเราคิด แปดสิบห้า หรือ เก้าสิบ อะไรเงี้ยมันก็จะมันก็จะแล้วแต่แล้วแต่อุปกรณ์นะซึ่งตรงเนี้ยเราก็คิดต่ำไว้มันก็จะใกล้เคียงกับความเป็นจริงแต่ถามว่าถ้าจะเอาจริงๆอ่ะมันมันก็วัดเลยฮะหาหาเครื่องมือมาวัดเพราะการที่เราวัดได้เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ตอบออกมาว่ามันมันเป็นอะไรแน่แบบไม่ต้องมานั่งเดาชาร์จได้ร้อยอ่าจริงๆมันได้แปดสิบหรือมันได้เก้าสิบห้าหรือมันได้แค่ยี่สิบมันจะเห็นเลยการวัดค่าการอะไรเนี่ยต้องหาอุปกรณ์หาเครื่องมือหรือว่าหามิเตอร์เนี่ยมาวัดผมศึกษาไปก่อนนะ <laughs> อ่ะสรุปนะฮะสรุปสรุปก็คือว่าแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่เนี่ย แปดให้คิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้ไฟมันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คิด capacity มันออกมาให้ได้ ใช้มันแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ capacity นั้นเขาอาจจะมองว่าแบตเสื่อมแบตมันออกจากโรงงานมันอาจจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผ่านไปสัก สาม ปีมันอาจจะเหลือ เก้าสิบห้า ผ่านไปสัก แปด ปีมันอาจจะเหลือ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่เฉลี่ยแล้วประมาณ แปดสิบ อันนี้ผมเดานะฮะผมเดา ส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นรอบของการชาร์จจำนวนรอบแบบเต็มใช้หมดเต็มใช้หมดเนี่ยเอาแบบนี้แล้วกันใช้ได้ประมาณ สามถึงสี่ร้อย รอบแต่ถ้าเกิดว่าเราเต็มใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วชาร์จใหม่ให้เต็มใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่ามันมันจะเพิ่มขึ้นนะถ้าเรามองเป็นวันนะสามร้อยรอบถึงสี่ร้อยรอบก็คือปีเราใช้วันหนึ่งรอบหนึ่งถูกไหม ปีสองปีก็ตาม cycle ของแบตเตอรี่ทั่วไป แต่ถ้าเราใช้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่ามันจะได้เป็นสิบปี อ่าอันนี้มันเป็นตัวเลขในอนาคตเดี๋ยวค่อยมาว่ากันการชาร์จจากแผงลงแบตเนี่ยก็มีตัวแปรอีกเพราะว่า มันจ่ายไฟมาจากอ่ามันแอมที่มันมาจากตัวตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันได้มาร้อยร้อยร้อยหนึ่งแต่ตัว charger มันอ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบเอาเอาร้อยนั้นลงแบตเต็มๆแล้วก็ต้องคิดค่าเสื่อมประสิทธิภาพลงไปอีกนะ ผมคิดที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แสงแดดเคยมีทั้งวันคิดแค่สี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนี่ยสมมติว่าเรียกเก้าโมงเนี่ยก็แค่ถึงบ่ายโมงเองนะแต่หลังจากบ่ายโมงไปจนถึงห้าโมงเย็นแต่โอเคตัวเลขนี้เขาพูดกันมาเยอะในในเว็บนะผมก็ใช้ค่านี้โซล่าเซลล์ก็คิดแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกเพราะฉะนั้นแล้วผมจะไม่พูดถึงว่ามีแผงเท่าไหร่ใช้แบตเท่าไหร่ใช้ไฟเท่าไหร่เพราะจริงๆแล้วมันอยู่ที่มันอยู่ที่เราเลยครับบางทีผมไปเพิ่มคอมพิวเตอร์มาชุดนี้มันอาจจะยังพออยู่หรือมันอาจจะไม่พอ หรือว่าผม ใช้ไฟ จำนวนชั่วโมงลดลงมันอาจจะพอแต่ตอนเนี้ยผมคำนวณเนี่ยสิบเอ็ดชั่วโมงนี่คือการทำงานภาพรวมนะของผม ประมาณนั้นแต่อาจจะไม่ได้ทุกวันบางวันอาจจะเยอะกว่านี้บางวันอาจจะน้อยกว่านี้ถ้ากลางคืนพอเลยเที่ยงคืนไปเราอยากใช้ผมใช้วิธีถอดปลั๊กออกแล้วก็เสียบไฟบ้านเพื่อให้อีตัวการคำนวณภาพรวมตัวนี้ยังถูกต้องอยู่นะยังถูกต้องอยู่ความต้องการใช้ไฟอยู่ ร้อยยี่สิบ วัตต์ ผมใช้ สิบเอ็ด ชั่วโมง เพราะฉะนั้นผมใช้ไฟทั้งวันประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ วัตต์ นะ แผงผมคิดแล้วค่าเสื่อมประสิทธิภาพอะไรมันก็รู้ไม่รู้ เราชาร์จอยู่ สี่ ชั่วโมง สามร้อยยี่สิบ วัตต์ มันให้ไฟผมประมาณ สองพันสี่สิบแปด วัตต์ ผมใช้ คือแผงชุดนี้นะ ผมใช้มันแค่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะ ก็คือเอา หนึ่งพันสามร้อย หารด้วย สองร้อยสี่สิบ ผมใช้มันแค่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ผมยังสามารถแผงชุดนี้ยังหาไฟให้ผม ผมใช้ไฟแค่ สองในสาม ผมยังใช้ไฟได้อีกนะสำหรับแผงชุดนี้ ผมไม่ได้อ้างอิงใครทั้งนั้นนะฮะ ก็อ้างประมาณว่าผมเอาหลายๆเจ้ามาผสมกัน ของบางคนก็จะมีสูตรสำเร็จเลย แผงเท่านี้ แบตเท่านี้ ใช้ไฟเท่านี้ออกมาเป็นตัวเลขโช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  อันนี้ของผมวัดเอานะฮะ ผมวัดเอา ผมวัดเอาทั้งนั้น อาจจะดูวุ่นวายนะ วุ่นวายมาก เพราะว่าตัวเลขมันเยอะ นะ แต่ว่าสรุปคือผมใช้ไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ต่อชั่วโมง นะ ผมใช้ไฟเท่านี้ชั่วโมงต่อวัน แล้วมันจ่ายให้ผมเท่านี้ อีกกลางคืนเนี่ยผมใช้ สี่ร้อยแปดสิบ นะ ผมใช้ สี่ร้อยแปดสิบ แต่ความ safe ของแบตเตอรี่กลางคืน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เพราะฉะนั้น ไฟที่ผมใช้กลางคืน สี่ ชั่วโมงเนี่ยมันยังอยู่ใน safety ของแบตอยู่ นะ ผม ผมพูดอย่างนั้นแล้วกัน อ่ะ อันนี้จบไปเรื่องนึงนะ จบไปเรื่องนึง ทีนี้ผมจะเล่าอีกเรื่องนึงให้ฟัง มาพูดถึงตัวเลขตัวนี้นิดนึง หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์นะ จำได้ไหมว่าผมจ่ายไฟออกไปที่จ่ายไฟไปให้ ยู พี เอส หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แต่กำลังวัตต์ที่มันได้คือ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ คือการกินกระแสจริงๆของอุปกรณ์จากการวัดนะ อ่า หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวมาหน้าใหม่ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ เดี๋ยวผมจะคำนวณอะไรให้ดูนะ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ อ่า ถ้าเอาเข้าจริงๆ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ ผมใช้ไฟ สิบเอ็ด ชั่วโมงเหมือนกันนะ หนึ่งร้อยหกสิบ คูณ สิบเอ็ด ชั่วโมง ปึ้ง ผมใช้ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพัน นะ หนึ่งพัน วัตต์ ต่อวันนะ per day ถูกไหมฮะ อ่า ผมคูณ สาม สามสิบ เพราะฉะนั้น เดือนหนึ่งเนี่ย ไอ้ไฟที่ผมใช้อยู่ชุดนี้นะ เอาแค่ชุด ชุดปัจจุบันเนี่ย ผมใช้ไฟเท่านี้วัตต์ หาร หนึ่งพัน หาร หนึ่งพัน หนึ่งพัน คืออะไร หนึ่งพัน คือออกมาเป็นหน่วยฮะ ผมใช้ไฟอยู่ ห้าสิบสาม หน่วย ห้าสิบสาม ยูนิต นะ ไฟบ้าน นะ ไฟบ้านหน่วยละ สาม บาท สี่ บาท ค่า เอส ที นู่นนี่นั่น นะ คิดเลขกลมๆ หน่วยละ ห้า บาท ห้าสิบสาม คูณ ห้า ชุดเนี้ย ผมใช้ไฟ ถ้าผมใช้ไฟบ้านเนี่ย ผมจะใช้ ผมจะต้องจ่ายค่าไฟอยู่ประมาณ สองร้อยหกสิบห้า บาทต่อเดือน ถูกไหมฮะ นี่ต่อเดือน อันนี้ต่อเดือนนะ อันนี้คำนวณให้ดูเล่นๆเฉยๆนะ ผมซื้อแผงมาสองแผง นะ วัตต์ สาม สองร้อยห้าสิบ วัตต์มาสองแผง อ่า เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อย่าผมใช้อินเวอร์เตอร์เป็น ยู พี เอส นะ ยู พี เอส พันห้า แบตเตอรี่ผมได้มาฟรีแต่อ่าแบตเตอรี่คิดคิดคิดไปแล้วกันนะว่า อ่าร้อยวัตต์ร้อยร้อยร้อยแอมป์เนี่ยผมคิดไปลูกละลูกละถูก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 แล้วร้อยลูกละห้าพันเสร็จแล้วอุปกรณ์อย่างอื่นนะอ่ะ charger charger ตัวนี้น่าจะสองพันอ่ะผม มันแพงกว่านี้แน่ผมคิด สองพัน แล้วกัน charger ผมคิด สองพัน นะ เสร็จแล้วอ่ะสาย สายนู่นนี่นั่นผมคิดไปอีก พันห้าร้อย เพราะฉะนั้นต้นทุนผมอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นเจ็ด แต่ถามว่าผมใช้เต็มประสิทธิภาพหรือยังยังนะฮะยังไม่ใช้จริงๆแล้วผมไม่ถึงหรอกแต่ว่าผมคิดอ่ะสมมติว่าคนอื่นซื้อมาทำ นะแบตอ่าแผงโซลาร์เซลล์มีประเด็นนิดนึงคือถ้าซื้อมือสองเนี่ยถูกกว่านี้ประมาณครึ่งหนึ่งฮะถูกกว่านี้ประมาณครึ่งหนึ่งแต่ไม่เป็นไรอันนี้เราว่ากันตามนี้แล้วกันมาคิดถึงจุดคุ้มทุนนะฮะ สองหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ สองหมื่นเจ็ดพัน หารด้วยสองร้อยหกสิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยหนึ่งเดือนนะหนึ่งร้อยหนึ่งเดือนหารปีสิบสอง แปดจุดสี่ นะ แปดจุดสี่ ปีก็ตัวเลขนี้ก็ไม่ได้ต่างจากที่ผมเคยหาข้อมูลมานะโซล่าเซลล์เนี่ยจุดคุ้มทุนเนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ยอยู่ระหว่างถึงหกถึงสิบปี มันขึ้นอยู่กับอะไรมันขึ้นอยู่กับอุป ตัวแปรหลายอย่างการใช้งานแบตเตอรี่ อินเวอร์เตอร์ ยู พี เอส ไฟที่ใช้คุณต่อตรงหรือคุณใช้ผ่านแบตคือมันมีตัวแปรเยอะแต่เขาบอกมาว่าแต่ผมเคยไปเห็นในห้างนะเขาเขียนไว้ประมาณแปดปี ประมาณแปดปีจุดคุ้มทุนถามว่าตรงเนี้ยผมมีบางอย่างผมผมทำได้เอง ผมใช้อุปกรณ์ที่ยังยังไม่เต็มประสิทธิภาพนะ แล้วก็เขาเรียกว่าถ้าผมเพิ่มปริมาณการใช้งานตัวนี้จุดคุ้มทุนมันอาจจะลดลงลงมาเหลือหกปีนะหกปีหรือเจ็ดปีก็ไม่รู้ ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่แต่อย่าลืมว่าหกปีตรงนี้ไฟเนี่ยมีใช้นะ มีใช้ถ้าแบตมันไม่พังก่อนนะ <laughs> ถ้าแบตมันอยู่ไปถึงสิบปีอย่าลืมว่าข้อดีของของอ่าชุดโซลาร์เซลล์เนี่ยคือกลางคืนเนี่ยต่อให้ไฟที่อื่นดับคุณก็มีใช้กลางวันไฟที่อื่นดับคุณก็ยังมีใช้ข้อดีของมันนะแต่อย่างที่บอกถามว่าคุ้มไม่คุ้มมันมันแล้วแต่วัตถุประสงค์ แต่ของผมอ่ะหนึ่งคือศึกษาได้ได้คืนกลับมาบ้างโอเค สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยผมลงทุนไม่ถึงอยู่แล้วผมลงทุนประมาณแค่ หมื่นกว่าบาทนะหมื่นกว่าบาทเพราะว่าอุปกรณ์บางอย่างผมก็ได้มาฟรีหมื่นกว่าบาทแต่สิ่งที่ผมได้เนี่ยผมว่ามันคุ้มฮะมันคุ้มค่าคุ้มกับการเข้าใจ คุ้มกับวันหนึ่งที่เราจะต้องเอาพลังงานตัวนี้ไปใช้อย่างอย่างอย่างมีตัวอย่างอย่างช่วงนี้น้ำท่วมน้ำท่วมบางจังหวัดเนี่ยที่สกลหรือที่กาฬสินธุ์เนี่ยลองคิดดูบางที่เขาก็เขาก็เขาก็ตัดไฟแต่ถ้าบ้านสักหลังเนี่ยมันมีแผงเล็กๆหนึ่งอย่างน้อยกลางคืนก็มีแผงไฟส่องสว่างนะพอดีมีพี่ที่อยู่สกลเขาก็ เอาชุดไฟตัวนี้ไปแจกจ่ายก็ถือว่าผมว่ามันมันได้ประโยชน์นะ ก็อันนี้คำนวณให้ดูนะว่าใครอยากรู้ว่ามันคุ้มค่าไม่คุ้มค่า อันนี้นะ ถูกไม่ถูกผมไม่รู้นะ เป็นสิ่งที่ผมหาได้จากสิ่งที่ผมทำไปค่าที่ผมวัดได้แล้วมันก็ใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะไอ้แปดปีเนี่ยลองไปหาดูนะ หกถึงแปดปีเขาบอกว่าห้าปีเนี่ยผมว่าผมว่ายากอะยากแต่โอเคมันอาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าอุปกรณ์พวกนี้ถ้าคุณซื้อได้ถูกลงคุณอาจจะนำเข้ามาเองหรือว่าคุณซื้อได้ถูกจากหมื่นนึงคุณซื้อได้ แปดพัน นะแบตเตอรี่คุณซื้อได้แค่ หกพัน หรืออะไรอย่างเงี้ยพูดถึงอุปกรณ์พวกนี้ถ้าถ้าลดลงเนี่ยมันก็แน่นอนอยู่แล้วจุดคุ้มทุนมันลดลงอยู่แล้ว แต่อันนี้อันนี้คือ environment ที่บ้านผมนะที่ผมเทสดู ก็ประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นประโยชน์อะไรยังไงไหมแต่ว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมได้จากการวัด จากการวัดการใช้งานของที่บ้านผมเพราะฉะนั้นแล้ว ผมสามารถใช้งานชุดนี้ ได้แบบเขาเรียกว่าได้แบบไม่ต้องห่วงเพราะว่ามันมันเพียงพอนะมันเพียงพอแล้วก็อยู่ในโซนที่เขาบอกว่าปลอดภัยด้วยแบตเตอรี่มันปลอดภัยแต่เอาเข้าจริงๆมันจะเป็นยังไงนั้นค่อยมาว่ากันอีกทีนึงเพราะว่าอาจจะต้องเอาเครื่องมือมาวัดนะเอาเครื่องมือมาวัด โอเคครับผมก็นะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับใครที่กำลังสนใจนะศึกษาว่าอะไรมันคือยังไง เราจะใช้ไฟแค่ไหนนะ เราจะใช้อุปกรณ์อะไรได้บ้างนะเราจะใช้แบตเตอรี่เราจะใช้แผงกี่แผง ก็เป็นแค่แนวทางนะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราไปให้เขาติดตั้งมาให้เนี่ยเขาก็จะเซ็ตพวกนี้มาให้เรียบร้อยแล้วแต่การใช้งานจริงผมเชื่อว่าเขาก็คงคำนวณพวกนี้มาก่อนนะ แต่อย่างที่บอกถ้าเราใช้เยอะไปเขาบอกว่ารับประกันสิบปีอ่าไอ้สิบปีบริษัทที่เขามาติดตั้งให้เราเนี่ยสิบปีเนี่ยคุณใช้ไปสามปีเนี่ยคุณจะหาเจอไหม <laughs> อันนี้ผมส่วนตัวผมเฉยนะแต่ว่าถ้าเราทำเองก็รับสภาพไปนะอุปกรณ์อะไรเสียเราก็ต้องหาอะไรมาซ่อมเอาเองแต่ถ้าเข้าใจหลักพื้นฐานแล้วเนี่ย ผมว่ามันน่าจะประมาณนี้นะไม่รู้ ส่วน ใครนะมีมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อแนะนำนะรบกวนตอบคำถามผมหน่อยก็ดีนะว่าผมจ่ายไฟเข้าไปที่ ยู พี เอส น่ะหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วผมได้กำลังไฟหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์เนี่ย ผมงงมากๆว่ามันมายังไงหรือว่าผมทำอะไรไม่ถูก ถ้ายังไงก็ใครดูตรงนี้แล้วมีความรู้ รบกวนแนะนำผมนิดนึงนะครับผมก็อย่างที่บอกผมก็มือใหม่ศึกษาเองครับ ข้อมูลทั้งหมดถูกมั่งผิดมั่งก็ถ้ามีใครรู้หรือว่าตรงไหนมันแบบเฮ้ยมันไม่ใช่มันคิดอย่างนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยรบกวนรบกวนแนะนำผมนิดนึงนะ โอเคครับขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะฮะก็เบื้องต้นเป็นการสรุปการใช้งานแล้วก็ ค่าพลังงานต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะแล้วคำนวณดูว่ามันอยู่ในอยู่ในเกณฑ์หรือเปล่า ผมคิดว่ามันโอเคก็ประมาณนี้ครับผมก็แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าเกี่ยวกับเรื่องโซล่าเซลล์ก็คงยังไม่จบนะเพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกมีมีโปรเจกต์ต่อไปอยู่ครับรอติดตามดูนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ